สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องปาปิรันยาชาแนลครับ หรือว่าสร้างป่าพิธีเซอร์วิสนะครับผม มื้อนี้ผมกับสิพามาเบิ่งนะครับ ปัญหา รถแกนฟีลาโน่ไฮบริดนะครับ เกิดจากหยัง ม้างออกหาประสันครับ ลูกค้าว่าขี่ไปเนี่ยกระดับ ขี่ไปเนี่ยกระดับ นะครับ สะดุดบ้าง มีควันขาวออกนะครับ เบิ่งครับ นี่คือปัญหาที่แท้จริงนะครับ เห็นไหมครับ มีน้ำผสมในน้ำมันครับ ตัวนี้ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นแกนฟีลาโนไฮบริดครับเป็นตัวธรรมดา รถแก้ไขเรียบร้อยครับ ก็สิเป็นผู้เฒ่าคนใส่นะครับเนาะ ผู้เฒ่าคนใส่แล้วบัดนี้ ก็สิเติมปั๊มน้ำบานหรือยังไงบุครับ หรือว่า ลูกหลานเอาใส่หรือว่ายังไงก็บ่ฮู้นะครับ แก้ไขเรียบร้อยครับ รถสามหมื่นกว่ากิโลแล้วครับนี่ ติดเรียบร้อยแล้วครับ ก็พากันระวังนะครับเด้อ ผู้ใดพ่อแม่ใส่รถรุ่นนี้นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่งเที่ยวเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นขี่ไปไกลๆมันดับก็สิโอ้ นี่ครับมองเติมน้ำมันก็สิอยู่นี่เด้อครับรถพวกนี้แต่ก็เป็นสายลงไปหาถัง น้ำผสมน้ำมันล้วนๆเลยครับนี่ เห็นได้ชัดเลยครับ กา ให้ทำการแก้ไขนะครับเนาะดูดอก นะครับ เป่าล้างถังให้แห้ง แล้วก็ใส่น้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยสตาร์ทติดขี่ได้นะครับ สตาร์ทให้เบิ่ง สตาร์ทติดเรียบร้อยครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ไม่มีสะดุดไม่มีดับนะครับ ผ่านการทดลอง แกนฟีลาโน่ไฮบริดนะครับ ครับผม เติมน้ำมันกันพากันระวังด้วยครับเด้อแต่เฮาก็เลือกบ่ได้เนาะหลีกเลี่ยงบ่ได้ แต่ตัวนี้น่าจะบ่ได้เป็นมาน้ำปั๊มหรอกครับน่าจะเป็นการเอาใส่หรือว่าจังได เล็กน้อยเอาใส่บ่หรือว่าจังใดนะครับรถมันขี่หลายมือว่าซั่นเพิ่นว่า แก้ไขเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวก็สิได้ประกอบส่งงานให้ลูกค้านะครับเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับเบิ่งแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับ สวัสดีครับ